ล่าสุดตำรวจสองชุด บุกไปที่บ้านหลังหนึ่งของผู้ต้องสงสัย
ค่ะ
เพื่อไปนำตัวผู้ต้องสงสัยที่ชื่อนิรุต
นิรุต
ชื่อนายนิรุตนะ
นอนหนูใช่ไหม
ใช่ครับนายนิรุตเนี่ยเป็นผู้ต้องสงสัยที่ตำรวจเชื่อว่า น่าจะมีส่วนร่วมในการก่อเหตุฆ่ายกครัว พ่อแม่ลูกสามศพเนี่ยนะฮะ นี่ครับมีรายงานนะครับว่าผู้ต้องสงสัยคนหนึ่งเนี่ยตอนนี้ตำรวจบอกว่าได้รับสารภาพแล้ว ว่าเป็นคนลงมือสังหาร พ่อแม่ลูกทั้งสามศพ อ้างว่าได้เอาปืนไปจำนำกับผู้ตาย แต่พอถึงเวลาผู้ตายไม่ยอมให้เงินก็เลยโกรธแล้วลงมือฆ่า โดยบอกทำคนเดียว แต่ตำรวจยังไม่ปักใจเชื่อน้องมิ้น
ค่ะ
แต่ตามรายงานเนี่ย บอกว่าผู้ร่วมก่อเหตุในการฆ่ายกครัวสามศพในครั้งนี้เนี่ยมีสี่คน
ค่ะ
ตามรายงานนะตามรายงาน
ตามรายงาน อ่า
นะ หนึ่งในนั้นก็คือนี่
เมื่อกี้นิรุตนะเสื้อลายที่ก้มหัว ส่วนคนนี้เสื้อขาว
คนนี้คือโน้ตศิวกร
เห็นบอกว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องของปืน
ตามข้อมูลบอกว่า เอาปืนไปจำนำกับผู้ตาย เอ่อก็คือคนที่เป็นพ่อ
ก็คือในใหม่
อ่าและยังเป็นคนยิงเขาตายด้วย
โอ้โห
และนี่คือคนที่ส่งข้อความ เอส เอ็ม เอส ไปหาโป้งเหน่ง น้องเมียของใหม่ ส่วนนิรุตหรือยศทำหน้าที่ไปซื้อซิมจากคนงานชาวเมียนมา มีอีกคนหนึ่งชื่อเข้ ทำหน้าที่ช่วยยกศพแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์นำทางเข้าไปยังที่เกิดเหตุชัยนรงค์ อันนี้คือคนที่สี่นะครับ เป็นคนที่ให้ที่พักพิงแก่โน้ตศิวกร แล้วเป็นคนที่เก็บซิมการ์ดเอาไว้หลังจากที่ซื้อซิมมาแล้วก็เอามาส่ง เอส เอ็ม เอส หาน้องชาย ของผู้ตาย